สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมั่งฟาร์มเจริญทรัพย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชมการฉีดยาแพะนะครับ คนเลี้ยงแพะ มือใหม่นี่ต้องดูนะครับอันนี้ยาอะไรครับนี่
ยาแก้อักเสบ
ยาแก้อักเสบครับยาแก้อักเสบยาอะไรกันนี่
อันนี้ยาบำรุง
ยาบำรุงแก้อักเสบครับ
อันนี้อันนี้ยาแก้ไข้
เวลาฉีด อ๋อยาแก้ไข้แพะนี่ก็เป็นไข้กัน
เป็น
อ๋อ แล้วแล้วเราต้องฉีดกี่ซีซีแพะน้อยนี่
แค่น้อย อาทิตย์หนึ่งฉีดซีซีครึ่ง
อ๋อถ้าแพะน้อยอาทิตย์หนึ่งฉีดซีซีครึ่ง ถ้าแพะใหญ่เหรอ
แพทย์ใหญ่ อันไหนยาตัวไหน
ยาทุกอย่างเลย
แพทย์ใหญ่ บำรุงห้า
อืม
แก้ไขห้า
ครับ
แต่ยาแก้อักเสบตัวนี้สามซีซี
ครับ นี่นะครับยาอันนี้ยาอะไรนี่
ยาแก้อักเสบ
อันนี้แก้อักเสบนะครับนี่
ยารักษาโรคแก้อักเสบแก้
อันนี้อันนี้ อันนี้
นั่นแก้ไข้
อันนี้แก้ไขนะครับ อะไรอีก
ถ่ายพยาธิ
อ๋อถ่ายพยาธินี่สำคัญนะครับพยาธิ
อันนี้ยาบำรุง
โคนม ไหนโคเนี่ยก็ได้นะครับหมู
ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดทุกอย่างเลยครับ ไหนมันเป็นไรตัวนี้นี่นะครับที่มันป่วย
ซึม
มันซึม
ตาซึมรับไข่
อ๋อ
เนี่ยซึมเนี่ยตามเต้าเนี่ย
ไหนตามเสาต้องสังเกตนะครับคนเลี้ยงแพะนี่
ตามเต้า
ต้อง ดูไหนตามเสาไง
ตามเต้าแบบซึมเนี่ย
อ๋อนี่เธอแพะน้อยนี่เพิ่ง นี่ออกมาจากวันแล้วนี่
ออกได้ไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนนะครับนี่ซึมต้องสังเกตนะครับอากาศนี่ดูอากาศ
ดูอากาศอากาศซึม
อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับน้องนี่ อันนี้ก็เหมือนคนแหละฝนตกก็เริ่มจะจับไข่นี่แพะเราต้องสังเกตนะครับนี่
ซึมไข่ ซึม
มันซึมเนี่ย
ซึม เนี่ย
นี่กำลังจะทำยานะครับฉีดยา
ตามัน
ตามมันซึมเรารถเลี้ยงแพะนี่ต้อง
ตามันก็ออกเนี่ย ตามซึม
ต้องสังเกตให้ดี
ตาก็ออก ดูตามเนี่ย
ดูตาซึมตาเศร้าไม่ร่าเริงก็ต้องฉีดยาเลยนะครับ
รับไข่
ไม่งั้นเดี๋ยว โรคเขาลึกเด้อ
รักษาไม่หาย
รักษาไม่หายเลย
หายลึกอย่ามันหายมันเป็นมาก
อ๋ออย่าให้เป็นมากนะครับ
พอถึงเศร้าฉีดเลย
อืม
ซึม ตอนเช้าสังเกตดูไล่ลงไล่ลงดูแล้วไปหาอาหารให้กิน
อืม ครับ
อย่ามันเศร้า
ต้องสังเกตดูดีๆนะครับเด้อ
ดีดี ความต้านทานมันน้อย
ถามหน่อยไม่เหม็นงอเหม็นควยเนาะ
เหมือนกันเลย เอาอีนี่หลงนมหลงนมเต้าเดียวไม่รู้นี่
ไหน
โจนี่ นมคัดเต้าเดียวหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหม
หายนี่ ดีเจดีเจลงเลย
นี่แม่แดงแม่แดงนมคัดเลยครับนี่
กินนมไปน้องกินนมไป ยังลูกใหญ่อย่างไว้นะนม
นี่ลูกใหญ่ไปนมดีนะครับดูนมคัดดูนี่
เอาไปกินนมเลย
โซโก้ กินนมแล้วกินนมแล้ว
อ่า
นี่ทำการฉีดยาครับหมอยา
ทำการฉีด
เลี้ยงแพะนี่สำคัญเลยนะครับยานี่ต้องทันให้ไว
ไว้ให้คุมไม่ไหว
ซึมซึมเชิงที่ป่วยจามชิดๆเหมือนคนนี่ฉีดยาเลย ถ้าเอาไม่ทันนี่เรียบร้อยนะครับเนาะ
เรียบร้อยไปทันเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน ก็จะมาถึงขั้นนี้ก็ ตายไปหลายแล้วเนาะ
หลายหลาย หลายตัว
<laughs> ตายไปหลายแล้วครับตายไปหลายแต่อย่าท้อนะครับคนเลี้ยงแพะ
โอ้พ่อเลย
มังฟ้าบอกมันอยู่มากกว่าตายนะครับ
อยู่มากกว่าตาย อยู่มากกว่าตาย
อืม
เกิดเกิดมาก
โอ้เจ็บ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  เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายก็เจ็บไม่คนฉีดยานะครับเนาะ
เนื้อหัว
อ้าวคือเจ็บแต่เรา
เจ็บเด็กเป็นไข้
เป็นไข้เป็นไข้นะครับเป็นไข้แต่ฉีดยาไม่คนละ คนเป็นไข้ก็ต้องฉีดยานะครับเนาะแพะก็ฉีดยาคือกัน ไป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 หายหาย
หายหายหาย
<laughs>
เอาจะก้อนหาย
อ๋อ หายเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ลองใหญ่เลยที่นี่
เดี๋ยวจับตัวนี้ฉีด
ตัวไหนอีกตัวไหน เฮ้ยเป็นไรถึงต้องฉีดนี่
ฉีดยาถ่ายพยาธิ
อ๋ออันนี้อันนี้มันเพิ่งออกลูกใหม่นะครับออกลูกใหม่ปุ๊บเราก็ต้องฉีดยาอะไร ยาถ่ายพยาธิยา
ฉีดยา
ถ่ายพยาธิยาแก้
บำรุงเนี่ย
พยาธิ
อักเสบยาบำรุงสาม
อ๋อสามเข็มเลยนะครับ ถ้าถ้าเกิดเราเองเองไม่ฉีดเนี่ยมันเป็นไรไหม
มัน
มันไม่ได้เลย
มดลูกมันจะไหม
ฮะ
มดลูกไอ้มดลูกมันเข้าอู
ลูกเขาอู
อ๋อมาลูกเขาอูเนาะฉีดยาเป็นยาบำรุงมันนะเนาะ ช่วยมันนะครับช่วยมันเราต้องช่วยมัน ฉีดยา
ต้องคอมต้องคอม เราต้องเอาไม่อยู่
ต้องเอาอยู่ครับฉีดยา
หมอ หมอต้องเอาอยู่
โอ้หมอหมอล่วงกันแล้วใจเย็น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 ดูแรงมากเลยครับแม่ดิโอ้ยยิงแต่หมอขาไม่ดีอยู่ แล้วหมอขาเสียอีก เออ ยาที่ต้องทันนะครับแพะนี่
หันยาไม่เคยขาด
ถ้าไม่ ไม่เกินวันนะถ้ามันป่วยนี่ล่วงพอยเลยเนาะ
รวมหอยเลย
เราต้องสังเกตดูดีๆนะครับเลี้ยงแพะนี่สำคัญที่สุดเลยดิยา หาอีกแล้วนะมันชนกันทำไมได้อี เจโก้นี่
นี่ยาถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายพยาธิครับ
ยาถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงยาแก้อักเสบนะครับสามอย่าง
ป๊อบถ่ายพยาธิยาบำรุง สามอย่างถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายพยาธินี่ฉีดใต้
ออกลูก ออกลูกออกลูกออกลูกจักวันถึงฉีดนี่
สามวัน
เอาลูกสามวันฉีด
ออกลูกสามวันฉีดเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แค่ ฉีดเดียวแค่
ยา
อ๋อ
ยาแค่
ยาถ่ายพยาธิเทียนนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับมีสาระอะไรมา แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ช่วยกดติดตาม กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ